Jeg ser ikke noe lys.
Ja.
Eller går den veien, mamma?
คุณ
Slutt å filme. Kom!
Gå der borte, for de kan fette der borte. คนแตกตื่นไปไหนกัน เขาจะไปเปิดงานกันนะทุกคน ที่ท่าเรือ เขามีกิจกรรมที่ท่าเรือวันนี้ คนมากันทั้งอำเภอ <laughs> นู่น
Ja, det er bakom der.
อืม
Den store bygget. Er det et helikopter? Så. Se opp.
นี่ โอ้
Eller
Hvordan ser det ut egentlig?
Nesten hele Bodø er her.
Ja. คนเยอะมากทุกคนดู คือเต็ม
Se hva det Hva i hø? Er det konsert? Mamma, det kommer derfra. Se.
มันเป็นงาน
Hva var det?
Ja, vi må se hva det er. Se. คนมาทั้งอำเภอ <laughs> ทั้งจังหวัด โอ้นะ ไม่มีที่ยืนทุกคน จริงๆคิดว่าจะเข้าไปยืนข้างในนู่นนะ แต่ไปไม่ได้ Jeg tror ikke vi kan gå inn. Vi prøver å gå. Hæ? ข้างในมันเต็มหมดแล้ว
Mamma, det er en konsert.
Ja.
โอ้โห ไม่เห็นเลย
Ja, det er konsert.
<laughs> เต็มนะทุกคน คนเยอะมาก
Ja, det er mening. Det åpner en konsert.
เออ ใช่ นู่นแดงๆนู่นเนี่ยเขาถ่ายนะ เขาถ่ายรูปผู้คนมาเยอะอะไรเนี่ย อะไรนะเขาเรียกโดรนเหรอเขามีโดรนอยู่ข้างบนด้วย
Å ja, det gir mening. Mamma, se opp. Se på den stolpen.
เข้าไปข้าง ในไม่ได้
Se på stolpa, mamma.
เนี่ย
Det er det som lager lyset. Han. Hva gjør han?
โอ้คือเต็ม นู้นไฟมันมาจากนู้นนะ โอ้เนี่ยเอาไปไว้กลางน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ครับมาเรีย ว่าพ้นมาก็เต้พูดเลยเนี่ย โอ้ไอ้นั่นเขาไปไว้นู่นนะทุกคน ที่เรามาเห็นเมื่อวานเนี่ยเขาเอานั้นลงไปไว้ในน้ำ แต่ที่จริงมันเขาทำอยู่บนนี้
Skal vi gå inn?
โอ้มองไม่เห็นเลย
Det er en konsert.
เออ we go say it. โอ้อันนี้อะไรทุกคน อืม ไม่ได้นะทุกคน คือแน่นมาก นั่นน่ะเห็นแต่แหลมๆนั่นน่ะ
Nei, men vi ser ikke.
นู่นเห็นไหมทุกคนไกลๆนู่นน่ะ เขาไปไว้ข้างในน้ำนะ เมื่อวานนี้เขายังไม่เอาลงวันนี้เขาลงแล้ว
Hei alle sammen, og velkommen til selve åpninga av Bodø 2024.
Og ekstra gøy er det når vi skriver historie som første europeiske kulturhovedstad nord for polarsirkelen.
Så til slutt, kjære alle dere, som så langt har arbeidet med å realisere dette fantastiske kulturprosjektet, vel blåst. Men det er nå det begynner. Og med dette erklærer jeg Bodø 2024 European Capital Culture for åpnet.
โอเคทุกคน คือคนเยอะมาก